คือลูกผักหวานนะคะ กับดอกผักหวานป่านะคะ ทุกคนวันนี้โอวลีจะพามาชมต้นผักหวานป่านะคะ ซึ่งเขาเกิดเองตามธรรมชาติเนาะ ต้นสูงและใหญ่มากนะคะ ก็ บางภาพก็จะมีซูมให้ดูนะคะ เพราะว่าเขาสูงเนาะ นี่ ปีนี้จะมีดอกเยอะนะคะ ก็ จะไม่ค่อยมียอดนะคะ ทุกปีก็จะมียอดเยอะเนาะนี่ดูต้นสูง มากโอวลีก็ส่วนมากจะขึ้นไปเก็บนะคะ เก็บยอดเองเนาะทุกปี แต่ปีนี้ไม่ค่อยมียอดนะคะ จะมีเป็นดอกกับ ลูกเนาะลูกผักหวานนี่ลูกผักหวานก็เอาไปเพาะได้นะคะ แล้วก็เอาไปแกงได้ถ้ามันยังไม่แก่เนาะกับดอก แต่ตอนนี้ถ้าลูกแก่แล้วก็จะเอาไปเพาะอย่างเดียว แต่ดอกก็เอาไปแกงได้นะคะ ทุกคนแล้วแต่ความชอบเนาะ นี่ค่ะ ให้ดูต้นใหญ่มากเนาะผักหวานป่าที่แกงใส่ไข่มดแดงพวกนี้ค่ะ แล้วก็ หลากหลายเมนูนะคะ ให้ดูลำต้นใหญ่มากเขาเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ปลูกเนาะนี่ผักหวาน บางปีนะคะ ลูกจะดกมากเนาะลูกผักหวาน แต่ปีนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่นานๆได้เห็นเนาะโอวลีก็เลยถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ทุกคน นี่ลูกอ่อนจะเป็นสีเขียว ถ้าแก่เขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ นี่นี่ซูมใกล้ๆให้ดูเนาะขอบคุณนะคะที่ติดตาม